อ่าครับผมสวัสดีครับผมเซฟธิติพลกิติจาวัฒน์นะครับ ผมเป็นตัวแทนจากบริษัท เอ วี Fogger ประเทศไทยจำกัดนะครับบริษัทเรานะครับก็เป็นผู้นำเข้าและตัวแทนจำหน่ายเครื่องพ่นกำจัดแมลงหลายๆแบรนด์เลยนะครับวันนี้นะครับทางผมก็จะมาแนะนำแบรนด์ SOLO PORT สองสี่สามนะครับที่ใช้กันอย่างแพร่หลายกันในท้องถิ่นนะครับตัวนี้นี่เองครับ ครับผมตัวนี้นะครับก็เป็นตัวที่พ่นกำจัดแมลงได้อย่างมีประสิทธิภาพเลยครับ ก็ในเมืองไทยก็มีหลายๆแบรนด์นะครับที่ ขายอย่างเช่น Pioneer เอ่อ Vector Fox Makita ครับ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างดีที่สุดตัวหนึ่งนะครับที่ใช้กันในท้องถิ่นไทยนะครับเพราะว่าหนึ่งราคาไม่แพง สองคุณภาพดีสามพ่นกำจัดแมลงได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับแล้วก็ผ่านมาตรฐานจากกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ด้วยนะครับก็ บริษัทเราก็เป็นตัวผู้นำเข้าตัวแทนจำหน่ายเครื่องพ่น SOLO PORT สองสามนะครับจากประเทศเยอรมันนะครับก็ท้องถิ่นท่านใดสนใจซื้อก็สามารถโทรมาสั่งซื้อกับเราได้นะครับที่บริษัทเอฟ ฟอกเกอร์ประเทศไทยจำกัดนะครับ ขอบคุณครับ